พระครูปลัด สุชาติ สุชาโต
ครับขอเรียนเชิญท่านประธาน
จดไทยพีเพิลอะไรเนี่ยว่าควรจะไปช่วยเหลือคนไหนแต่เราก็ได้ข้อมูลกลับมาว่าการร่วมมือร่วมไม้ร่วมมือในพื้นที่ในการแก้ไขปัญหาเนี่ยเวลา 5 โมงเย็นก็ไปเชิญชวนเนี่ยให้เขาช่วยกันทำ
คุณจันทนาสิริ มงคลรัตน์
เดี๋ยวคุณป้าสอิ้งวงเที่ยงและครอบครัวจะนำพระฉายาลักษณ์ ครับลำดับต่อไป
ลูกสาวผมก็พิการอยู่ ในห้องเลยครับ เอาผ้าใบไปกลางนอนแล้วก็
ห้องน้ำเดิม
เวลาตามที่บอกว่าเน่าเน่าเน่าผมก็ไปเช็ดตัวครับ
แล้ว ท่านนายกของลง ครับเพราะถ้าติดอย่างเงี้ยถ้าลมแรงๆก็จะ อาจจะกาวสองหน้าปิดข้างท้าย เป็นคนดีด้วย ทุกข์ยากยังไงก็อย่าไปทำความชั่ว อะไรที่ไม่ดีก็อย่าไปทำสิ่งที่ดีมันจะค่อยกลับมาคืนเราผมเชื่ออย่างนั้น ถ้าเราทุกข์ยากแล้วเราก็ไป ทำในสิ่งที่ไม่ดีทำนะครับ ตานี่ก็คือเป็นหนึ่ง ของพิธี ข้าวด้วยใจคือทำบุญ หนึ่ง
ตามหลักปรัชญาของสมเด็จงานก้าวกระทงก้าวหลังขึ้น
มีคนจนอยู่เท่าไหร่ คนจน
ขอเชิญท่านผู้บัญชาการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยครับจะนำพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางในบ้าน ในสถานที่ที่เหมาะสมมาร่วมบ้านหลังนี้นะครับ
ผู้ว่าเดินเข้าบ้าน ลูก
ไว้นี่ก่อนไว้นี่ก่อนเดี๋ยวติดตรงเนี้ย
เดี๋ยว
บอกเอาลวดมาเลยผู้ใหญ่เนี่ยเดี๋ยวผูกไว้ตรงนี้ก่อน
มีลวดอะไรไหม
เดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวไปให้คนมาช่วยถือให้เราสุขภัณฑ์ใหม่
อุปกรณ์กระเบื้องเราค่อยแก้ไข
อันนี้ประปาหมู่บ้านหรือประปาเลย ประปาหมู่บ้าน ใช้ได้ดีหมด ตอนนี้
อันนี้ครัวยังไม่ได้ต่อ
เดี๋ยวไม่ต่อครับ
เราต้องให้เขาช่วยหางบเพิ่ม